สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง
วันนี้ก็จะพามาชม
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง
เป็นรุ่นคูณเทพประทานพรนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายห่า
ออกปีห้าห้า
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
รุ่นนี้จะออกวัดบ้านหานนะครับตำบลด่านขุนทดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
ก็
มีอายุมั่นขวัญยืนไปเถอะลูกหลานเอ้ยดีเลยไป
จะปลุกเสกสามวาระนะครับ
ยะ
วันนี้ก็จะนำมาให้ชมสามเนื้อนะครับ
ถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาครัง
มีเนื้อนวะ เนื้ออาปาก้า และก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ ส่วนเนื้อทองฝาบาทมีอยู่สององค์แต่ให้ชมแค่
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
รายละเอียดแค่องค์เดียวนะครับ รุ่นนี้ก็
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิชต
ที่ว่าปลุกเสกสามวาระนะครับ วาระที่หนึ่ง วัดบ้านหานวันที่ห้าธันวาปีห้าห้านะครับ
ุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
วาระที่สอง วัดบ้านไร่ วันที่สิบห้าธันวาปีห้าห้านะครับ
จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
และวาระที่สาม วัดบ้านหาน วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาปีห้าห้า
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
ถึงวันที่หนึ่งมกราปีห้าหกนะครับ เราก็มาชม เหรียญนวะกันเลยนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตตา
ด้านหน้าก็เป็นพิมพ์หลวง พ่อคูณครึ่งองค์นะครับ ก็ตอกโค้ดคูณโค้ด ปล อทหรือปริสุทธโธนะครับ
ปจายโนจัตตาร
ก็ตอกเลข run number นะครับ
โอธัมมาวัฏันติอา
ตัวหนังสือด้านบนก็พิมพ์ว่าเทพประทานพรนะครับตัวหนังสือด้านล่างก็
ยุวันโนสุ ขัง
พิมพ์ว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
พะ ลัง
ก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังหลังยันนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
ด้านบนมีคด
ที่ได้ยินได้ฟัง
ทั้งซ้ายขวานะครับ
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
แล้วก็ตัวหนังสือด้านซ้ายก็เป็นเขียนว่ารุ่นพิเศษสร้างพระใหม่วัดบ้านหานนะครับ ตัวหนังสือด้านขวาก็เป็นชื่อวัด
ขอให้ปราศจากการตายโหง
บ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัด
ขอให้ปราศจากการตายห่า
นครราชสีมานะครับ
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
ตัวหนังสือด้านล่างก็เป็น
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
ห้าธันวาปีห้าห้า นะครับ
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไปมีอายุมั่นขวัญยืนไปเถอะลูกหลานเอ้ยดีเลยไป
นี่ยัง สวยงามนะครับ แกะออกมาจากถุงนะครับ มาให้ชม
ยะถาวาริวะหาปูราป
นี่ก็เป็นเหรียญที่สองครับ เป็นเนื้ออาปาก้านะครับ
ริปูเรนติสาครัง
ก็ รายละเอียด
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
ด้านหน้าด้านหลังก็เหมือนกันทุกเนื้อนะครับ ไอ้ รุ่นนี้นะครับ
ิ
รายได้
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิชต
ในการจัดสร้างก็จะนำไปสร้างพระใหญ่นะครับคือ พระพุทธเมตตาศรีทศพล
ุ สัพเพปูเรนตุสังกปา
ญาณด่านขุนทดนะครับ ที่วัดบ้านหาน
จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
ตำบลด่านขุนทดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ เนื้ออาปาก้านะครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
ชมด้านหน้าแล้วก็มาชมด้านหลังนะครับ เหรียญ นี้แท้ทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับ พอออกปีห้าห้า
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี
ปีนี้ก็ ปี หกห้า ก็
ลิสนิจังบุตตา
รุ่นนี้ก็จัดสร้างมาได้สิบปีแล้วนะครับ
ปจาย
อีกหน่อยก็
โนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอ
จะเป็นพระเก่าหายากนะครับ
ยุวันโน
นี่ก็มาดูเนื้อต่อไปนะครับ
สุ ขังพ
นี่ก็เป็น
ลัง
เนื้อทองฝาบาทนะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
ที่มาให้ชมเนี่ยน่าจะเป็นชุด
ที่ได้ยินได้ฟัง
ชุดกรรมการหรือไงนะครับเพราะว่า
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ให้ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
มันจะมีอยู่สี่เหรียญ ถ้าจำไม่ผิดนะครับมี เนื้อนวะเนื้ออัปปาก้าแล้วก็
ขอให้ปราศจากการตายโหง
เนื้อทองฝาบาทอีกสองเหรียญ
ขอให้ปราศจากการตายหา
นะครับยิ่งสวยงามครับสภาพสวยเดิมๆนะครับ
ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
ยังไม่ผ่านการใช้งานครับ
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งๆไป
หลวงพ่อคูณก็คือเกจิดังระดับประเทศเลยนะครับหรือจะขึ้นต้นๆเป็นอันดับหนึ่ง
มีอายุมั่นขวัญยืนกันคนลูกหลานเอ้ยดีกันไป
ยะ
เลยนะครับ
ถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาครัง
ก็ ท่านก็มีแต่ให้นะครับ พระผู้มีแต่ให้นะครับ มีไว้บูชาก็จะเป็นสิริมงคลมากนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
เพื่อนๆท่านใดสนใจแบ่งบูชาก็ทักมาได้นะครับ ใต้คลิปก็มีเบอร์ไลน์ไอดี
ิ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉ
แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ทักเข้ามาได้มีพร้อมุแบ่งบูชานะครับ
ต สัพเพปูเรนตุสังกปา
รับประกันแท้ทันนะครับ นี่ก็มาพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ
จันโทปน ระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท้ายคลิปก็รับพรหลวงพ่อคูณด้วยนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตตา ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ